หลวงตากันเณรน้อย หลวงตาตื่นมาตอนเช้าน้อยเอ้ยไอ้น้อยเอ้ย วันนี้หลวงพ่อหลวงตาจะไปวัดเขานิมนต์นะ ไปในหมู่บ้านเนี่ยนะ ยังไงยังไงก็ระมัดระวังอย่าให้ไก่มันขึ้นศาลานะ เดี๋ยวไก่มันขึ้นศาลาขึ้นมาเนี่ย มันจะขี้ไซ ขี้ใส่มันก็เหม็นถ้าแกเผลอไปหาเล่นแล้วปล่อยให้ไก่มันขึ้นไปขี้บนศาลาเนี่ยกลับมาหลวงตาให้แกเลียกินเลยนะ เลียกินเลย ในนิทานอ่ะมันมีเณรน้อยกับหลวงตา แต่ ในเรื่องนี้มันมีเด็กวัดด้วย เด็กวัดคนนั้นไอ้แกดำเป็นเด็กวัด สังเกตการระหว่างหลวงตากับเณรน้อยเป็นอย่างดี เมื่อหลวงตาไปแล้วเณรน้อยก็อีท่าเดิม ไปเล่นเหมือนเดิมตามภาษาเด็กเอ้ย ไอ้ตาแก่ดำนี่แหละครับเด็กวัดแก่ดำแม่งขึ้นไปเลยไปเคี่ยวน้ำตาลดำๆเลยผสมสีขาวสักหน่อยหนึ่งเอามาหยดไว้ตัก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 ไว้ในพื้นแล้วเอาไก่ไปเดินไว้เอาไก่ไปเดินไว้แต่จริงๆมันเป็นน้ำตาลนะ แล้วตะโกนอ้าวเณรเณรเณรตะโกนเรียกตาแก่ดำเรียกเณรเณรเณร ไก่ขึ้นศาลา เณรตกใจเลยแต่นี่ หา ไก่ขึ้นศาลาเหรอ คุณโยมแก่ดำ ใช่ไงเต็มเลยหูกี้เต็มเลยเด่นหาย ที่ ไอ้ทำไงอะเณรกลัวไหม ตาถอดสีแล้วก็ไม่ใช่แล้วบังเอิญอีก หลวงตากลับมาถึงวัดพอดีครับ อะไรเกิดขึ้นครับ เช็ดทันไหมครับ
ไม่ทัน
เณรก็ไม่รู้ว่านั่นคือขี้ไก่ปลอมที่เป็นจากน้ำตาลเคี่ยวใช่ไหมครับ หลวงตา ก็บอกแล้วไงถ้าเห็นขี้ไก่กูจะตีมึงแล้วกูก็จะให้มึงกินขี้ไก่ด้วยจริงไหมครับทั้งคู่ต่างไม่รู้ใช่ไหมครับ ใครที่รู้ครับ
เด็กวัดรู้
ไอ้แก่ดำหรือตาเด็กวัดรู้ ก็เลยอุเบกขาครับ หลวงตาตีเณรน้อยแล้วไปอ่ะ เลยเด้อเมื่อผมเลย ไปอ่ะไปอ่ะตาแก่ดำทำไงครับสังเกตการดูต่อไปอย่าไปก้าวก่าย ผมก็สังเกตการต่อไปอย่าไปก้าวก่ายอุเบกขาไง โยมแก่ดำช่วยผมด้วยผมเจ็บ จริงไหมครับ อุเบกขาไหมครับ โยมแกะดำก็เฉยเลยเฉยตุยเลยและใช่ไหมครับโยมแกะดำแม่งตัวการเลย คือจริงๆมันไม่มีไก่ไปขี้บนนั้น แต่โยมแกะดำเป็นตัวดี ไปสร้างปัญหาให้เขาเสร็จแล้วมานั่งเป็นหมาตด ว้า อุเบกขา จริงหรือเปล่าครับส่วนใหญ่คนที่จะสามารถวางเฉยได้ในเหตุการณ์ร้ายๆคือคนที่เป็นผู้บงการ ใช่ไหมครับใช่ไหมด็อกเตอร์ ใช่ไหมเงินน่ารัก คนที่มันจะนิ่งได้ขนาดนั้นขณะที่คนแม่งวิ่งหนีกันหัว คิดแต่คิดแต่น่ะกลัวกลัวกลัวไอ้คนนั้นนิ่งกิ๊บเลยเนี่ยมันคืออุเบกขาน่ะไอ้นั่นหมอนั่นมันคือจอมบงการแล้วว่ะเอาดีๆนะเว้ย อาจารย์เห็นสงครามไหมครับ การแย่งพื้นที่นะซึ่งไม่ใช่ปัญหานะ ใครที่ตกใจมากที่สุดครับ และใครที่บอกไม่มีแล้ว ชิวๆเราก็คิดถึงไอ้แกดำจอมวังบงการแล้วเปล่าวะ มึงเอาขี้ไก่มาไว้บนศาลานะ เณรน้อยไม่รู้จริงไหมครับโดนตีฟรี
โดนตีฟรี
และแน่นอนที่สุดคิดว่าหลวงตาจะมีเมตตา อนุโลมตีแล้วไม่ให้เณรเลียขี้ไก่ไหมครับ
ไม่
หลวงตาคนแก่สมัยก่อนพูดแล้วไม่คืนคำ
พูดแล้วไม่คืนคำ
ไอ้จ้า เน้น มึงไปยื้อหายอยู่นั้นไปเลียขี้ไก่เลียมันเลยเสร็จไม่ต้องเสร็จเลียกินให้หมดหลวงตาบอกมึงไปเลียขี้ไก่หมดแล้วนะ ใช่ไหมหลวงตาบอกอย่างนั้น เนี่ยรู้ว่าผมโกผมถูกตีแล้วหลวงตาเราจะไปจะผมกินขี้ไก่ผมกินไม่ได้หลวงตา ผมถูกตีแล้วหลวงตา เนี่ยหลวงตาจะสงสารไหมครับ อาจารย์ดูหน้าเนี่ยดู สงสารหน่อยเถอะหลวงตา หลวงตาไม่สงสารครับเพราะถ้าเกิดหลวงตากลับคำอายขี้หน้าแน่ อายหน้าอายตัวเองแน่ๆเพราะตัวเองสั่งไว้แล้วอย่างเด็ดขาดต่อไปเณรมันจะไม่เชื่อผู้กำหนดเกม เสร็จแล้วจะไงครับมาอุเบกขาเมื่อกี้ตาแกดำแม่งนั่งเฉยเป็นหมาตดเลยนะเณรโดนตีแต่เที่ยวนี้เรารู้ดิขี้ไก่มันคือน้ำตาล แล้วเราก็อ่านจะกินอยู่แล้วจริงไหม ออกมาเป็นอัศวินม้าขาวเลย ไปหลวงตาครับไม่เป็นไรครับผมอยู่ในการผมเองนะครับพอดีผมบอกให้เณร ไปธุระแล้วก็พอดีผมว่าจะเฝ้าพอดีมันเผลอผมเลือกเขาเป็นคนผิดจริงๆเนี่ยเพราะผมเป็นคนอาสาดูแลศาลาแทนเณรเองอ้าวมึงเลยเหรอไอ้แกดำใช่ครับหลวงตา ดีละกูตีเณรแล้วมึงกินเลย <laughs> อร่อยจริงนะ เดี๋ยวหลวงตากันเนนดูแกะดำเลียกินขี้ไก่ อู้ขนาดติดมือยังดูด เดี๋ยว แกดำ โยมแกดำมันเป็นยังไง เอากะขี้ไก่นั่นเอง ไม่เห็นคุณโยมแกดำเหมือนจะนี่เลยเนี่ยมันก็ขี้ไก่กินไปอย่างนั้นเนี่ยไม่มีอะไรหรอก โยมแกดำมันรสชาติยังไง รสชาติยังไงรสชาติยังไงอาจารย์ อยากชิมหน่อยไหม อยากชิมไหมอาจารย์ อยากชิมไหม อยากรู้อ่ะมันรสชาติไง เหลือไว้สักกอง หลวงตาบอก สอง จริงไหมครับ หลวงตากระเด็นน้อย หลวงตาก็มอง มันกินแบบอร่อยอร่อยอ่ะดูดนิ้วเลยอ่ะ โอ้โห เณรบอกงั้นเณรขอสักกองขอลองสักกองนะโยมแกดำนะ อ๋อไม่ได้ครับผมถือสัจจะต้องกินให้เรียบ โอ้ยขอให้โยมแกดำขอสักกองหนึ่ง เหลือไปที่หลวงตา หลวงตาว่าไงล่ะครับ สองไปเลย หลวงตาก็อยากลองสรุปแล้ว มันเหลือสองกองที่เป็นขี้ไก่จริงๆอาจารย์ ผมก็เลียไอ้ขี้ไก่ที่มันเป็นขี้ไก่ปลอมให้หมดเหลือของจริงไว้สองกอง เน้นเลียก่อน หลวงตา ชักปอเดี๋ยว ยังไงวะ แต่ไอ้โยมแกดำมันกินมา10 กว่ากองอ่ะ อร่อยมากไอ้เนนมันกลัวเราจะกินหรือเปล่า ไอ้เนนนี่หัวดีนี่เนี่ยมันแกล้งอ้วกเพื่อจะกินควบสองหรือเปล่า เฮ้ยจริงไหมครับเณรอ้วกแทนที่หลวงตาจะรู้สึก ว่านี่คือโดนวางยาละเปล่าหลวงตากลับคิดไม่ดีกับเณรอีก มึงจะเล่นสองหรือเปล่า มึงจะเล่นสองหรือเปล่าเณรใช่ไหมหลวงตายอมไหมครับ
ไม่ยอม
เณรเนี่ยแตะค่อยๆหลวงตายอมได้ที่ไหน ที่เหลือคิด เครียด เรื่องมันเศร้า อ๋อคิดดูนะหลวงตาแบบนี้เลย อ้วนหลุด ที่เหลือคิด อันนี้คืออุเบกขาครับ อุเบกขา